สวัสดีพี่น้องทุกคน ไมค์จาก We Are the Saints ครับ ผมอยากจะทำวิดีโอเกี่ยวกับนิมิตที่ผมได้รับ ซึ่งมันเกิดขึ้นในวันเดียวกับที่ผมทำวิดีโอก่อนหน้านี้เลยครับ ดังนั้นนิมิตเนี้ยจึงเชื่อมโยงกับวิดีโอที่เราทำไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจริงๆครับ ซึ่งตอนนั้นผมยังไม่รู้ตัวเลยครับ ผมได้พูดคุยกับพระเจ้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ และพระองค์ก็ยืนยันกับผมว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆ ดังนั้นโดยไม่พูดอะไรเพิ่มเติม ผมจะเข้าเรื่องเลยนะครับ ตอนนั้นผมนอนอยู่บนเตียงกำลังจะหลับแล้วครับ ห้องก็ค่อนข้างเงียบสงบ อากาศเย็นสบายมาก แต่ก่อนจะหลับผมเห็นนิมิตเป็นเรือดำน้ำลอยผ่านหน้าผมไปอย่างช้าๆ มันดูแปลกตาและน่าประหลาดใจมากจริงๆ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมเคยมีนิมิตแบบนี้มาก่อน ผมก็เลยรู้สึกตกใจนิดหน่อยครับ แทบจะไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังมองอะไรอยู่ มันเป็นเงารูปร่างของเรือดำน้ำครับ มันดูเป็นบล็อกทึบมาก มืดมาก แต่ผมก็พอจะบอกได้ว่ามันเป็นเงา เหมือนกับว่ามันกำลังลอบเลนเคลื่อนที่ในเวลากลางคืน ที่ซึ่งคุณอาจจะเห็นแสงจันทร์อยู่ไกลๆ ทำให้เห็นแค่เงารูปร่างเท่านั้น แล้วหลังจากที่เรือดำน้ำลอยผ่านไป ก็มีเรือรบลอยผ่านตามมาอีกลำหนึ่ง เหมือนกันเลยครับ เป็นเงารูปร่าง พื้นหลังก็มืดมาก แล้วผมก็หลุดออกจากนิมิตมันครับ ผมรู้สึกตกใจมากกับสิ่งที่เห็นครับ แล้วผมก็ยังไม่ได้เชื่อมโยงทั้งสองอย่างเข้าด้วยกันในตอนนั้น แล้วเมื่อผมมาคิดได้ทีหลังประมาณ 4 หรือ 5 วันต่อมา ผมก็รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับตอนที่พระเจ้าตรัสถึงการขยับหมากรุกที่ถูกวางตำแหน่ง ซึ่งมันเชื่อมโยงกันครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากจะบอกเรื่องนี้กับคุณครับ และช่วงนี้เราก็เห็นข่าวเกี่ยวกับโดรนเยอะมากขึ้นเรื่อยๆในหลายๆสื่อ ไม่ว่าจะเป็นทางโทรทัศน์หรือทางอินเทอร์เน็ต และพระเจ้าก็พูดกับผมว่าทั้งหมดนี้มันเกี่ยวพันกันนะครับ ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันอยู่ มีการเคลื่อนไหว มีการขยับตัวของแต่ละประเทศ พวกเขากำลังจัดวางตำแหน่งของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นรอบโลกหรือรอบสหรัฐหรือที่ไหนก็ตาม เพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากทำวิดีโอนี้เพื่ออัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมจากวิดีโอก่อนหน้านี้ครับ เพื่อให้ทุกคนได้รับทราบสถานการณ์ล่าสุด และเข้าใจภาพรวมที่เกิดขึ้นในตอนนี้ครับ แต่ที่สำคัญไม่แพ้กัน พระเจ้าได้ตรัสกับผมเมื่อเช้านี้จริงๆ เกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ในใจของบางคน อาจจะเป็นเพราะช่วงเวลาของปีหรืออะไรก็ตาม แต่พระเจ้าอยากให้ทุกคนรู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องกลัว หรือวิตกกังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกทุกวันนี้ เรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้ต้องเกิดขึ้น เพราะคำพยากรณ์ต้องสำเร็จ พระเจ้าบอกเราไว้ดังนั้น พระเจ้าไม่เคยโกหก ดังนั้นทุกสิ่งที่ได้ถูกกล่าวไว้ในคำพยากรณ์จะต้องสำเร็จแน่นอน พวกเราเป็นคนรุ่นสุดท้าย และสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดจะต้องเกิดขึ้น ดังนั้นจงชื่นชมยินดีกับ จงปลอบใจตัวเองด้วยความจริงที่ว่าพระเจ้าอยู่ใกล้เรามากขึ้นทุกวัน และพระองค์ต้องการให้ผมเตือนผู้ที่กำลังฟังอยู่ หรือใครก็ตามที่อาจจะแบ่งปันสิ่งนี้กับผู้อื่น ว่ามันสำคัญมากจริงๆ ที่คุณจะต้องมีความสัมพันธ์กับพระเยซูคริสต์ มันสำคัญอย่างเหลือเชื่อจริงๆ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นสมาชิกของโบสถ์ใดโบสถ์หนึ่ง หรืออยู่ในนิกายใดนิกายหนึ่ง พระเยซูต้องการให้คุณยอมรับว่าพระองค์คือพระเจ้า พระองค์ต้องการให้คุณยอมรับว่าคุณเป็นคนบาป และด้วยตัวคุณเอง คุณไม่สามารถเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ได้ในสภาพที่เป็นอยู่ คุณทำเองไม่ได้หรอก แต่ผ่านทางพระกาย ผ่านทางพระเยซูคริสต์และพระโลหิตของพระองค์ คุณได้รับการไถ่บาปแล้ว พระองค์ต้องการให้คุณรู้หรือระลึกได้ หรือให้ความทรงจำในวัยเด็กของคุณกลับมาว่าพระเยซูได้จ่ายราคาสูงสุดด้วยการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อคุณและฉัน ความเชื่อและความเข้าใจนั้น การกลับใจใหม่จากสิ่งที่เราเป็น ต่อพระเจ้านั่นแหละคือสิ่งที่จะไถ่คุณ และฟื้นฟูจิตวิญญาณของคุณ หรือทำให้คุณเกิดใหม่ ดังนั้นผมอยากให้คุณเข้าใจถึงความสัมพันธ์ของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับพระเยซูคริสต์ ต้องเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ และคุณเริ่มต้นด้วยการวางตัวเองให้อยู่ในสภาพของการกลับใจใหม่ ขอพระเจ้าโปรดยกโทษบาปของคุณ และขอพระองค์เสด็จเข้ามาในชีวิตของคุณ และเป็นพระเจ้าของชีวิตคุณ ประกาศว่าพระองค์คือพระเจ้าของชีวิตคุณ และคุณรู้ว่าพระองค์ได้สิ้นพระชนม์เพื่อคุณ และถ้าคุณไปถึงจุดนั้น ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหน ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์หรือเหตุการณ์แบบใดก็ตาม ไม่ว่าอะไรจะพาคุณไปถึงจุดนั้น พระเจ้าตรัสว่าพระองค์จะรับคุณอย่างแน่นอน ไม่มีบาปใดที่ใหญ่เกินกว่าที่พระองค์จะไม่ยกโทษให้คุณได้ อย่าไปฟังคำโกหกของศัตรู พระองค์ต้องการเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณ พระองค์ต้องการให้คุณรู้ว่าพระองค์รักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไข เหมือนไม่มีใครเคยรักคุณมาก่อน คุณไม่เคยสัมผัสความรักของใครที่เหมือนกับความรักของพระเจ้าเลย ไม่เคยเลย ดังนั้น ถ้าคุณกำลังสงสัย ถ้าคุณอยู่ในจุดที่ตกต่ำที่สุดในชีวิต ถ้าคุณกำลังค้นหาอะไรบางอย่าง ถ้าคุณกำลังค้นหาพระเจ้าในสิ่งอื่นๆเหล่านั้น คุณอาจจะกำลังค้นหาสิ่งที่ถูกต้อง แต่คุณกำลังค้นหาในที่ที่ผิด และคุณก็รู้ในใจว่าคุณกำลังมองหาพระเจ้าอยู่ และถ้าคุณไปถึงจุดนั้น พระองค์จะช่วยคุณและจะรักคุณอย่างไม่มีใครเทียบได้ ขอบคุณมากๆทุกคน ขอพระเจ้าอวยพรคุณ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ ชาโลม